มีการปรับจูนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะต้องเข้าไปอย่างที่กล่อง
อืม
ECU คือกล่องหัวใจหลักของรถยนต์กล่อง
ค่ะ
ECU ก็คือ Electronic Control Unit
ค่ะ
นะครับซึ่งมันจะต้องเป็นตัวที่อ่านค่า ของออกเทนของเชื้อเพลิง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น E85 เนี่ยซึ่งมันเป็นเอทานอลถึง 85% แล้วมันจะมีเชื้อเพลิงที่เป็นเบนซินหลักอยู่แค่ 15% ดังนั้น
ค่ะ
มันจะต้องค่าซีเทนของมันจะต้องสูงมากพอสูงแล้วเนี่ยมันจะต้องไปแก้ไข
อืม
คือปรับจูนก็คือปรับจูนให้เข้ากับกล่องตัวนั้นได้ถ้ามันรับได้นะครับกล่องใหญ่มันรับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่เคย
ค่ะ
มีประสบการณ์อยู่ตรงนี้ก็มันกล่องค่อนข้างจะกล่องไหม้ เพราะว่าเนื่องจากว่ากล่องมันไม่สามารถที่ตัวเซ็นเซอร์ที่เข้าไปจับ
มันเข้ากันไม่ได้ใช่ไหมคะอืม
เข้ากันไม่ได้ คือมันจะมีข้อจำกัดของรถบางรุ่นบางยี่ห้อเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นลองอันดับแรกที่สุดก็คือเอาตัวไออุปกรณ์เนี่ยนะครับ
อืม
เข้าไป mix กับกล่องซะก่อน ถ้ากล่องมันรับได้ก็ถือว่าโอเคก็ผ่านนะก็โดยต้องทำโดย
ค่ะ ค่ะ
การคอมพิวเตอร์
อืม ค่ะ ก็เหมือนคนนะคะรับไม่ได้เราเข้ากันไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> มีสายจากลาดพร้าว87ค่ะคุณชัยฤทธิ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมคือจะสอบถามเกี่ยวกับแอร์ผมใช้Honda CRV ปี 2002 นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับแอร์รถเนี่ยครับ ตอนนี้อาการนะคือว่าบางครั้งเนี่ยตัว AC ไฟมันเนี่ยติดบ้างดับบ้าง พัดลมค่อยบ้างแรงบ้าง
ครับ
บางทีเราต้องไปปะหมุนในตัว speed พัดลมอะครับ
ครับ
ถึงให้แบบบางครั้งมันก็จะแรงมันบางก็จะค่อยอะไรเนี้ยไม่ทราบสาเหตุเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอฟังทาง
อือฮึ
ทีวีนะครับ
ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับปัญหาหลักใหญ่ๆเลยบอกได้เลยว่าเป็นปัญหาอยู่ที่ตัวสวิตช์ด้านหลัง
อืมค่ะ
ด้านหลังที่อยู่ในคอนโซลหน้านั่นแหละ
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของการหลุดหลวม นะครับก็ทำให้ลมเนี่ยเบามั่งไม่เบามั่งหรือว่ามีปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งมันเป็นไปได้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าระบบเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับความชื้นมากๆฉะนั้นไอ้ความชื้นตัวนี้แหละมันก็ทำให้เกิดสนิมเขียว
ค่ะ ค่ะ
สนิมเขียวตัวที่เป็นปลั๊ก
ค่ะ
ที่เป็นตัวทองเหลืองเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็ทำให้กระแสไฟนั้นเดินไม่สะดวกพอกระแสไฟเดินไม่สะดวกนี้มันก็จะมีปัญหาเรียกว่าพัดลมตำแหน่งหนึ่งมันน่าจะไอ้ตำแหน่งสามมันน่าจะแรงมันก็เบาตำแหน่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการผิดเพี้ยนและคลาดเคลื่อนไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ไปดูตรงด้านหลัง ของตัว
ค่ะ
ตัวปรับเนี่ยนะครับของระบบแอร์คือด้านหลังตรง
ค่ะ อืม
คอนโซลนะครับ
ค่ะคือมันมีความเป็นไปได้แล้วมันมีความเป็นไปได้ด้วยว่าบ่อยครั้งไหมคะในปัญหานี้
ไม่บ่อยนักนะฮะไม่บ่อยนักก็คือ
ไม่ทุกบ่อยนะคะอืม
กล่าวได้ว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่อง1 ใน 100 1 ใน
ค่ะ
100อาจจะเป็นไปได้ที่มันจะเกิดการหลุดหลวมหรือว่าเกิดสนิมเขียวขึ้นมาได้
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็คือไปเช็คที่ตัวนี้ก่อนนะคะ
ก็แต่ว่ามันปัญหามันค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่า
อืม
กระบวนการมันค่อนข้าง ยุ่งยากเพราะว่ามันต้องถอดคอนโซล
ค่ะ อาค่ะ
ทั้งแผงออกมาตรงนั้นมากกว่าครับ
อืมค่ะเอาละค่ะไปภูเก็ตกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะกับคุณชัยพัฒน์นะคะ
อ๋อ ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยพัฒน์คะ ยังอยู่ในสายกับเราไหมเอ่ยคุณชัยพัฒน์คะจากภูเก็ตนะคะสวัสดีค่ะ
อยากเรียนถาม
ครับ
ว่ารถกระบะเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น4x4นะเอา 4x2 พอทีนี้ว่า ต้อง รถอะไรที่ควรจะ ใช้ดีครับ
ถ้าอยากคือตอนนี้เนี่ยไอ้รถ4x2เนี่ยมันมีอยู่หลาย คือพูดง่ายๆเกือบจะทุกยี่ห้อแล้วครับของ ค่ายรถยนต์ที่ทำรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ของโตโยต้าก็จะเป็น Prerunner ของอีซูซุก็เป็นไฮแลนเดอร์ ของ
ครับ
เรียกว่ามีหมดนะครับทีนี้มันอยู่ที่ว่าคุณปิยพัฒน์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะคุณชัยพัฒน์
คุณชัยขออภัยครับคุณชัยพัฒ
อืม <chuckles>
น์เนี่ย ได้เคยใช้รถอะไรยี่ห้อไหนมาก่อนแล้วก็มีคุณชัยพัฒน์เอง
ใช้รถกระบะมาก่อนฮะรถกระบะนิสสันครับ
อืม
แล้วคุณชัยพัฒน์มีความพึงพอใจกับการบริการหลังการขายของค่ายนิสสันหรือไม่อย่างเงี้ยดีกว่า
ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้ครับ
อืม
ก็โอเคถ้าอย่างนั้น
ทีนี้ไม่เคยใช้โตโยต้าไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ
มันจะมีแต่ละยี่ห้อก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง อย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆของ
เหรอ
ค่ายฟอร์ดค่ายมาสด้ากับค่ายฟอร์ดเนี่ยมันจะมีกันโคลงหลัง ซึ่งกระบะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใส่กันโคลงกันใช่ไหมครับมันแล้วก็เป็นแบบยกสูง
อ๋อ อ๋อ
ค่ายของอีซูซุก็จะเป็นในลักษณะของ เพลาเนื้อ แหนบใต้เพลานะครับแต่ก็เป็นแบบยกสูงก็มีแต่นี้ของโตโยต้าก็จะเป็นแหนบเหนือเพลา ของเขาก็จะมีการที่ทำให้โช้คนั้นมีความแข็งในการยืดหยุ่นที่ดีขึ้น
ฮะ อ๋อ
ครับคือแต่ละค่ายก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง
ที่อยาก ถามท่านว่าระหว่างโตโยต้ากับนิสสันเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับนิสสันเนี่ยนะ ถ้าเป็นท่านเนี่ยท่านจะเลือก
โอ้
โตโยต้า วีโก้รุ่นล่าสุดหรือว่า นิสสันนาวาร่ารุ่นปี 2011 เนี่ยครับให้เปรียบเทียบ
ครับ คือของผมเนี่ยถ้าผม พูดถึงแล้วผมก็จะนึกมองถึงในด้านของเทคโนโลยีเพราะว่าของค่ายนิสสันเนี่ยเกียร์ธรรมดาของ ค่ายฟอร์ดค่ายมาสด้ากับค่ายฟอร์ดเนี่ยมันจะมีกันโคลงหลัง ซึ่งกระบะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใส่กันโคลงกันใช่ไหมครับมันแล้วก็เป็นแบบยกสูง
อ๋อ อ๋อ
ค่ายของอีซูซุก็จะเป็นในลักษณะของ เพลาเนื้อ แหนบใต้เพลานะครับแต่ก็เป็นแบบยกสูงก็มีแต่นี้ของโตโยต้าก็จะเป็นแหนบเหนือเพลา ของเขาก็จะมีการที่ทำให้โช้คนั้นมีความแข็งในการยืดหยุ่นที่ดีขึ้น
ครับ อ๋อ
ครับคือแต่ละค่ายก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง
ที่อยากถามท่านว่าระหว่างโตโยต้ากับนิสสันเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับนิสสันเนี่ยนะ ถ้าเป็นท่านเนี่ยท่านจะเลือก
โอ้โห
โตโยต้า วีโก้รุ่นล่าสุดหรือว่า นิสสันนาวาร่ารุ่นปี 2011 เนี่ยครับให้เปรียบเทียบ
ครับ คือของผมเนี่ยถ้าผม พูดถึงแล้วผมก็จะนึกมองถึงในด้านของเทคโนโลยีเพราะว่า ของค่ายนิสสันเนี่ยเกียร์ธรรมดาเขามีถึง6จังหวะ แล้วก็ได้เปรียบเรื่องเกียร์ข้อที่1นะแล้วข้อที่ 2เนี่ยนาวาร่าเนี่ยเขาก็
ครับ
ค่อนข้างจะมีแรงบิดมากกว่า ขอ
อ๋อ
งโตโยต้าฉะนั้น
ครับ
ในกรณีอย่างพื้นที่ของภูเก็ตเนี่ยซึ่งมันขึ้นเขาลงเขา แล้วล่าสุดที่ผมไปมาก็คือไปงานของ
ครับ
Honda มานะครับที่ภูเก็ตที่ตะพานหินเนี่ย ก็ที่พักก็ไปอยู่บนภูเขา
ครับ
เรา
ครับ
ก็เห็นว่านะถ้ามันเป็นรถที่มันมีแรงบิดดีๆเนี่ยมันสามารถจะขึ้นเขาลงเขาได้สะดวก
อ๋อ
ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จากภูเก็ตขออนุญาตต่อเลยนะคะอาจารย์ไปกันที่ระยองกับคุณ
ครับ
Ravipol
ฮะเชิญครับ
คุณ Ravipol เจอคุณ Ravipol คุณ Ravipol คะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับ ผมอยากจะทราบ วอลโว่960นะฮะ
ครับ
ไอ้สายพานเฟืองวอลินนะฮะเฟืองวอลินนะผมอยากจะทราบว่า นอกจากเราไปซื้อเนี่ยเราจะมันใช้ของวอลโว่แล้วใช้ของอะไรได้มั่งฮะสายพานเฟืองวอลินนะฮะ
มันจะมีอย่างนี้ครับคือบางที ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่ผมเคยเห็นมาบอกเคยทราบมาเขาบอกว่าไปใช้ของนิสสัน
ใช้ของนิสสันเนี่ย
ครับแต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ย หาตัวของตัววันโวของมันเองจะดีกว่า
มันมีปัญหาอยู่อย่างนะฮะคือ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับตอนนั้นผมเกียร์พังเนี่ย
ครับ
ผมไปซื้อของวอลโว่ไปบอกจึงกงมาวอลโว่
ครับ
รุ่นหนึ่งเกือบ30,000 แล้วผมไปสืบมามันมีใช้ที่อาจารย์เคยพูดว่าใช้ของอะไรของ
อืม
ผมดูอยู่แล้วใช้ของไอ้มิตซูกับโตต้า
ครับอันนั้นเกียร์ฮะ
แล้ว ฮัลโหล
อ่ะครับเกียร์คือบันโวก็ใช้เกียร์ของมิตซูอยู่ด้วย
ครับครับ
ครับ
ผิดราคากันตั้ง10,000 บาทกับ20,000เนี่ย
อืม
อืม
ครับเลยผมก็อยากจะรู้สายพานเนี่ยจะได้มันจะผิดราคากันไหมฮะครับ
สายพานเราลิ้นเนี่ยบางทีมันจำเป็นฮะจำเป็นที่จะต้องใช้ของมันเองแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อที่ของ บริษัทหรือว่าซื้อของจากทางวอลโว่โดยตรง
ครับครับครับ ครับครับครับ
มีมันยังพอมีครับ
ครับครับครับ
ของเทียบนะครับยังพอมีอยู่
ครับ ของเทียบมันใช้ของนิสสันได้ฮะ
ตอนนั้นก็มีของรู้สึกจะเป็นของ RB
RB ใช่ไหมครับ
ครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมอยากจะให้เอาตัวสายพานตนไปเทียบให้แน่นอนดีกว่าเพราะสายพานเราลิ้นนี่มันก็สำคัญพอสมควรฮะ
ครับครับ ครับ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 
ครับ
ครับ อ๋องั้นแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับครับครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมี คุณผู้ชมนะคะสายจากภูเก็ตต่อเลยนะคะเมื่อครู่นี้เราก็มาจากภูเก็ตไปต่อระยองแล้วก็ไปกลับไปที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณชัยพลนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ผมใช้เบนซ์ W126 V8 อยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าเครื่องเดิมของเขาเนี่ยเสียเนี่ยมัน ไม่อาจซ่อมได้แล้วไม่คุ้ม
ครับ
ถ้าผมจะเอาไอ้โตโยต้า 1UZ ไอ้ V8 ไปลงเนี่ยไหวไหมครับ
ตัวนี้ตัวรหัสตัวไหนฮะแต่ว่าที่ทำที่จะลงตัวแล้วมีปัญหาน้อยที่สุดและระบบไฟเข้ากันได้ดีที่สุดเป็นตัวรหัส J ครับ เครื่องยนต์ 3,000
อ๋อเป็น เจเหรอ
ครับเป็น J 3,000ฮะ
อ๋อ
เพราะพวก ไอการไวริ่งสายไฟกับตัวของหน้าปัดอะไรต่างๆที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยมันเข้าได้หมดเลย
อ๋อ
ครับ
ผมไปเห็นเขาวางไอ้ 1UZ ของโตโยต้ารถโตโยต้าไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะฮะเป็นเครื่อง
UZ ก็ได้ครับ UZ ก็ได้
1UZ
ครับ
V8 นะ 3,800 ซีซี
ครับ ครับ
ทีนี้มันผมเห็นว่าซีซีเขาสูงกว่าแล้วก็เป็นเครื่อง
U
V ด้วยทีนี้ว่า
ครับ
อาจจะเข้าได้ดีหรือยังไงไม่ทราบแรงบิดเขาสูงมาก
ได้เหตุผลเพราะว่า UZ มันขับหลัง นะฮะ
UZ ขับหลังฮะ
ครับUZ ขับหลังแล้วก็มันมีตัว J ขับหลังที่ว่า 3,000 ฉะนั้นถ้าแล้วก็ถ้าเป็นบอก
อ๋อ
UZ เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า V8 ของ UZ เนี่ยราคาถูกกว่า J ถ้าเจอนะครับถ้าเจอเอาได้เลยครับ
ครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
หมายความว่าใส่ได้ใช่ไหมฮะใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ครับใส่ได้ไม่มีปัญหาครับ
1UZ ใส่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับช่วงล่างเลย
อ๋อ
อาจจะแปลงเรื่องแท่นเครื่องนิดเดียว
ครับ อันนี้พูดถึงหมายว่า UZ ใช่ไหมครับ
UZ ครับถูกต้องครับ
อ๋อ แรงบิดอะไรไหวใช่ไหมครับเพราะว่า body ของ V8 นี่มันใหญ่มันตั้งเป็นรู้สึกจะเกือบ2
ครับ
ตันมั้งฮะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ไม่มีปัญหานะ
หน้าไม่ทิ่มแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่ากำลังลังเลไม่ว่าจะเรื่องใดที่เกี่ยวกับรถของคุณผู้ชมนะคะ
อืม
หรือว่าตรงจุดไหนมีปัญหานะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกันค่ะที่ 025254447 และ 0898156825 นะคะ จากสายจากโทรศัพท์ไปต่อกันที่ SMS ต่อเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
รถ Honda Civic ปี 2001 ค่ะ จะรบกวนถามเรื่องน้ำมันเบรก จะเปลี่ยนแบบไหนดีระหว่าง.4 กับ.6 ซึ่งเขาไม่แน่ใจ
คือไอ้ดอทที่มันสูงกว่าเนี่ยมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเขากำหนดไว้สมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ
รถของเราเนี่ยสมมุตินะฮะว่ากำหนดไว้ที่ดอท6เราไม่สามารถที่จะไปใช้ดอท4ได้
ค่ะ
นะครับฉะนั้นถ้าเราเข้ากำหนดที่ดอท4แต่เราไปใช้ดอท6ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ คือถ้ากำหนดมากกว่า อย่าไปใช้ที่น้อยกว่า
ใช่ครับถูกต้องแล้วก็
อืมค่ะ
ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าจะไปใช้ดอท6เนี่ยก็ถ่ายดอท4ให้หมดซะก่อน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะอืม
เพราะว่าน้ำมันที่มันเป็นน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่เนี่ยมันอย่างน้อยที่สุดเรื่องของประสิทธิภาพก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าไอ้น้ำมันเก่ามันอาจจะผ่านจุดเดือดมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะแหมอาจารย์ค่ะวันนี้สายจากทางใต้เยอะเลยนะคะสายนี้จากสุราษฎร์นะคะ
อย่า
คุณสมชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อยากจะทราบว่าอีซูซุเมื่อไหร่จะแหนบจะอยู่บนเพลาครับ
อะไรนะฮะอีกทีครับ
อีซูซุเมื่อไหร่แหนบจะอยู่บนเพลา
ฮัลโหลครับ
อ๋อ
ครับ
<laughs>
อ๋อ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับมันเป็นสไตล์ของเขาก็คือเขาจะไม่วางแหนบแต่ว่าสิ่งที่เขาได้กลับมานี่ก็คือเรื่องของความนุ่มนวล
อ๋อครับ
จะสังเกตได้ว่ารถที่มีแหนบเหนือเพลาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะ
อ๋อ
รับน้ำหนักหรือการซับแรงกระแทกเนี่ยกระเด้งกระดอนเนี่ยมันจะไปพร้อมกันคือระหว่าง ไอ้หูหิ้ว